ปีนี้เขาบอกว่า ฝนจะมาถึงเดือนกุมภานะ นะครับ จะถึงเดือนกุมภา ระยะเวลาถ้าฝนหมดช่วงกุมภาจริงๆนะครับ ยังไงเราก็ทำไม่ทันนะเพราะมันตึถึงช่วงเอาอ้อยเข้าหีบ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสายหวานนะครับวันนี้ ก็เอากิจกรรมนะครับ เล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกนะครับ ในการทำไร่ โอเค วันนี้ก็แดดดีอ่าเมฆบ้างเป็นหย่อมๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้ามาดูแปลงครับ พอดีเตรียมแป้งนะครับแล้วไล่หน้าดินนะไล่ปรับหน้าดินนะครับ สภาพหน้าดิน เพราะว่า ผมปรับภูมิทัศน์นะครับ ในการทำนานะครับทำสวนด้วย ปรับแปลงใหม่หมดนะครับ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย ยังไม่อยู่ตัวครับเพิ่งเริ่มทำปีนี้นะครับ ปีแรก ตั้งเป้าไว้หลายปีแล้ว แต่ว่าปีนี้เพิ่งเข้ามาทำนะครับ เพิ่งได้ทำเริ่มทำเป็นจริงเป็นจังเนาะแต่ก่อนก็มีแต่โม้นะครับ คุยไว้ปีนี้ก็เริ่มมาทำนะครับ เป็นจริงเป็นจังเริ่ม แต่ก็ดูแล้วก็ยังไม่อยู่ตัวนะครับ ประมาณอีกสักปีหนึ่งสองปีนะครับ เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ก็พามาดู ลักษณะแปลงนะครับ เตรียมไว้นะครับ ปีหน้าว่าจะเล่นระบบน้ำนะสำหรับไร่อ้อยนะครับ สายเนื้อที่ประมาณ จะสิบไร่นี่มั้งครับ ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวจะเป็นยังไง ก็คอยติดตามผลงานนะ เดี๋ยวรอดูแปลงที่ผมทำให้ดูนะครับทำเป็นแปลงทดลองว่าเราจะได้ยี่สิบห้าอัพไหมนะครับ มองเห็นไกลๆนะครับ สภาพแปลงอ้อยข้างหลังนะวันนี้ก็มาไล่ดินนะครับ ให้อยู่ให้มันได้ระดับหน่อยนิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่ทีละปีนะครับ ไปตามงบประมาณ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูลักษณะแปลงนะครับ ลักษณะแปลงนะครับคร่าวๆบริเวณนี้มันจะเป็นที่นาเก่านะครับ จะได้ไล่ดินลงนะครับ ดินถมให้เป็นแปลงเดียวกัน เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็น เป็นชั้นนะครับ ชั้นไข่ชั้นมันนะแปลงที่นาก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่สูงที่ต่ำนะ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคล้ายๆ ดินชันๆเนาะ นะครับ คล้ายๆคนละแปลงเลย ก็เลย โละนะครับ ไล่ใหม่ ไล่ดินลงไปถม ให้มัน slope นะครับ slope slope เบาถือเนี่ยพิษเนี่ย นะครับ ลงไปนะฮะเป็นแปลงเดียวนะครับค่อยๆแต่งไปทีละปีทีละปี นะครับดูสภาพนะก็เป็นแปลงที่นานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ตัวนะ เพราะว่าดินจะไหลสไลด์ไปตามน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าดินเรายังไม่อยู่ เดี๋ยวปีหน้านะครับ ถ้าลงอ้อยเสร็จนะ ดินก็น่าจะนิ่งนะครับ เราค่อยไปแต่ง ที่นาเพิ่มอีกนะโอเคลักษณะคร่าวๆ ของแปลง นี่ครับ ลองดูครับปีนี้ ถ้าแปลงอ้อยทดลองนะครับ ที่ทำอยู่ประมาณตั้งเป้าไว้ยี่สิบห้าตันอัพเนี่ย ถ้าได้ก็คือมาทดลองแปลงใหญ่ และเพิ่มมาคือระบบน้ำนะครับ น้ำน้ำน่าเป็นน้ำลาด พอใช้ทุนไม่เยอะนะครับ สามารถหาทุนหมุนเวียนได้นะ ถ้าลินระบบน้ำหยดก็ต้องซื้ออุปกรณ์เยอะนะครับ คงจะไม่ไหว อ้าวโอเค เออลืมอีกครับดราม่านิดๆหน่อยๆ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ปลูกมันอ่า แปลงที่สวยๆนะครับว่างๆแบบนี้ มันมีหลายสาเหตุนะครับ หลายปัจจัย บางครั้งก็หาพันธุ์ไม่ได้ แล้วก็พันธุ์มันไม่ได้ตรงตามแนวคิด นะครับ แล้วอีกอย่างพันธุ์มันที่สังเกตดูพันธุ์มัน เขตบ้านเราปีนี้ก็ เป็นมันอ่อนนะครับ หลายปี สังเกตว่าการปลูกมันจะตายนะครับ เพราะเรา ไปนำ ท่อนพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์อ่อน นะอาจจะปีที่เราปีนี้นะครับ เราอาจจะดูว่ามันเป็นมันรอบก็จริงนะครับ แต่สอง ย้อนกลับไปปีสองปีก่อนนะครับ พี่น้องบ้านเราชอบเอามันอ่อนมาปลูก ต้นมันพันธุ์มันเลย ไม่แข็งแรงนะครับ เวลามาปลูกแล้วเดโดน ความแล้งนะครับ โดนภัยแล้ง ทำให้ท่อนพันธุ์ เหี่ยวเฉาตายไป นะนี่ปัญหาหนึ่งที่เกษตรกรยังยังมองข้ามนะเราหามันรอบปี แท้ๆไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่เอา และอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยคือมีสัตว์เลี้ยง ก็เลย ปล่อยไว้ นะ พอได้ ปล่อยกินหญ้าเนาะโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานติดตาม โอเคเอออย่างหนึ่งครับ <coughs> ถ้าเราปลูกมันนะ เราจะไม่ได้ไล่ดินนะครับช่วงช่วงนี้นะช่วง ยังมีท่อนต้นมันอยู่ เราจะต้องเก็บมันนะครับออกแล้วค่อยเราถึงจะได้มาไล่หน้าดินเนาะผมมองว่ามันจะไม่ มีเวลาขนาดนั้น <coughs> นะครับ สู้เราปล่อยไว้เลย แล้วก็ไล่ดิน ทีละเล็กน้อยตามงบประมาณนะครับ ถ้าสมมติเราปล่อยไว้ เอาปลูกมันใส่นะครับ แล้วค่อยขุดมันออกมาไล่ดิน เพื่อถึงช่วงนั้นนะครับ ทุนเราไม่ถึงนะ งานเราก็จะค้างๆคาๆนะครับ ไม่เสร็จ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปีนี้เขาบอกว่า ฝนจะมาถึงเดือนกุมภานะ นะครับ จะถึงเดือนกุมภา ระยะเวลา ถ้าฝนหมดช่วงกุมภาจริงๆนะครับ ยังไงเราก็ทำไม่ทันนะ เพราะมันตึถึงช่วง เอาอ้อยเข้าหีบนะครับ เอาเอาอ้อยเข้าลาน เราจะมามัวกับแต่งดินแต่งหน้าดินแต่งสภาพสวนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับคร่าวๆเดี๋ยวยังไงก็ฝากผลงานนะครับทั้งทาง YouTube และ Facebook ไปครับ เดี๋ยวลุยงานต่อสักพักแล้วก็ เราไปเล่นน้ำกัน ก็คลิปนี้ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ